ผลกระทบจากการระบาดของ COVID-19 ก็ทำให้ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเลือกที่จะเดินทางไปกราบสักการะองค์พระบรมธาตุหลังวันเข้าพรรษานะคะ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการพบปะคนจำนวนมาก ส่วนทางวัดเองก็มีการปรับมาตรการเข้าออกภายในวัด เปิดประตูไว้ที่จำเป็น แล้วก็ปรับลดบางกิจกรรมลงเพื่อความเหมาะสม ติดตามจากคุณกวีวงศ์ธีรกุลค่ะ
ป้าสุภรัตน์เสริฐภักดีและป้ารัญญาภัทรพงษ์พันธ์ถวายผ้าไตรให้กับพระสงฆ์ภายในวิหารพระทรงม้าวัดพระมหาธาตุวรวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชหรือที่ชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าวิหารพระม้า เป็นวิหารหลักสำหรับเป็นทางขึ้นไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเช่นการแห่ผ้าขึ้นธาตุ เพื่อเป็นการสักการะบูชาพระมหาธาตุเจดีย์จัดเป็นประตูขึ้นไปสู่การเคารพสักการะสิ่งสูงสุดคือทันตธาตุของพระพุทธเจ้า
ธรรมดาก็มาทุกปีนะคะ มาทอดผ้ามาห่มผ้าพระบรมธาตุของเรา ยังไงก็ยังเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เราควรบูชานับถือ อย่าทอดทิ้ง ยังคงให้ความเคารพเขาอยู่ เขาคงดูแลเราอยู่ตลอดเวลา และคงช่วยปกปักรักษาพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชทุกคนให้แคล้วคลาด
ในอดีตช่วงเทศกาลเข้าพรรษาผู้คนจากทั่วสารทิศเดินทางมาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นของคู่บ้านคู่เมืองแต่เนื่องจากเกิดสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัส COVID-19 ปีนี้ผู้คนกลับบางตาอย่างที่เห็น ป้ารัญญาบอกว่าทุกปีจะชักชวนกันมากราบไหว้พระมหาธาตุอย่างไรก็ตามปีนี้เลี่ยงที่จะเดินทางมาตรงกับวันเข้าพรรษาแต่ตัดสินใจเดินทางมาหลังวันเข้าพรรษาแทนเพราะเกรงว่าผู้คนอาจพลุกพล่าน
การดำรงชีวิตของเราจะได้กลับมาเหมือนเดิมแต่เราต้องอย่าประมาทในช่วงนี้ทุกคนต้องช่วยกันต้องช่วยกันกาดอย่าให้ตกแล้วก็ช่วยดูแลตนเองกับคนรอบข้างด้วยและสังคมด้วย เราก็ต้องรักษาระยะห่างในการที่เราจะมาแบบนี้เราต้องดูด้วยว่าแต่ละคนเราก็ไม่ทราบว่าเป็นยังไงอันเราก็ต้อง นะคะไม่ใช่ว่าอย่างนี้อย่างนี้คือเราต้องรักษาระยะห่างแล้วก็ รักษาทางสังคมให้อยู่กันได้
เก็บไว้ที่ห่อ ห่อก็ทำ
ประชาสัมพันธ์วัดพระมหาธาตุนครศรีธรรมราชบอกว่า
เก็บไว้เก็บไว้ ผ้านี่มันเรื่องซื้อหมดตั้งเห็นเดี๋ยวพี่เลย
หลังเกิดสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัส COVID-19 ทางวัดยังคงเปิดให้ประชาชนเดินทางมากราบไหว้วัดพระมหาธาตุตามปกติแต่มีเพียงชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เดินทางมา ทางวัดมีการปิดประตูเหลือเพียงประตูสำคัญสำคัญเพียงสามประตูที่เปิดให้เข้าออกให้เป็นไปตามมาตรการการป้องกันของทางจังหวัด
มาตรการการป้องกันก็คือเหมือนกับเราใช้ชีวิตประจำวัน ก็คือเข้ามาในวัดเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วย และก็ที่วัดก็ต้องระมัดระวัง พระก็ระมัดระวัง คิดว่ากิจกรรมการเข้าพรรษาเนี่ยเป็นเรื่องที่ ต้องกระทำตามหลักนะตามหลักพุทธศาสนาก็คือใช้เวลาสามเดือน แต่การเทศนาน่าจะมีแต่วันธรรมสวนะหรือว่าวันพระ หรือว่ามีทุกคืนก็สุดแล้วแต่แต่ละวัฒนธรรมแต่ก็ต้องมีมาตรการที่จะป้องกันตนเอง
สอน ศีลกับทิฏฐิ
ก่อนเกิดสถานการณ์จะมีผู้คนเดินทางมาไม่เฉพาะช่วงเทศกาลเข้าพรรษาสัปดาห์ละหลายพันคนแต่ปัจจุบันเหลือเพียงวันละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คนและช่วงเข้าพรรษาที่ผ่านมา จำเป็นต้องลดกิจกรรมบางอย่างเพื่อเหมาะสมกับสถานการณ์กวีวงศ์ธีรกุล ThaiPBS รายงาน